สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่สามสิบค่ะ เราจะมาเรียนกันในของในเรื่องของแม่สีนะคะแม่สีมีทั้งหมดอยู่สามสีนั่นเอง เขาให้เราสนทนาจากภาพเกี่ยวกับแม่สี แล้วคัดคำตามรอยปะ แม่สีได้แก่สีอะไรบ้างคะ สีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงิน เขาให้เด็กๆคัดคำตามรอยปะ อ่าเด็กๆก็เขียนลงไปสีแดง สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะลูก red อ่า ต่อไป สีเหลือง yellow สีน้ำเงิน blue เมื่อเด็กๆคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนำสีเทียนสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินมาวาดภาพของเล่นที่ชอบพร้อมกับบอกเหตุผล อ่ะเด็กๆจะต้องเตรียมมาสามสีนะคะสีแดง สีเหลืองและสีน้ำเงิน ให้เด็กๆเตรียมสีมาสามสี จากนั้นเด็กๆต้องวาดรูปภาพของเล่นที่ตนเองชอบลงไป อย่างเช่น บางคนอาจจะชอบฟุตบอลใช่ไหมคะก็วาดรูปฟุตบอลลงไป บางคนอาจจะชอบรูปรถ เครื่องบิน ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะชอบตุ๊กตา นะคะหรือว่าอาจจะเล่นต่อบล็อกก็ได้ให้วาดลงไปเลยตามใจชอบ นะคะลูกแล้วก็เขียนลงไป ขอผู้ปกครองเขียนของเล่นที่ฉันชอบคืออะไรบอกผู้ปกครองเดี๋ยวผู้ปกครองเขียนให้หนูเพราะอะไรก็บอกไปด้วยนะคะเหตุผลคืออะไรหนูถึงชอบ เห็นไหมคะให้เด็กๆไปฝึกทำกันเลยค่ะ ค่ะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอช ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่หนึ่งค่ะ เส้นทางไปโรงเรียนลากเส้นจากบ้านไปโรงเรียนและระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพสถานที่ที่น้องฝ้ายผ่านตามลำดับ นี่ก็คือบ้าน นี่คือโรงเรียน น้องฝ้ายกำลังจะเดินทางผ่านอะไรบ้างคะ ตลาด แล้วก็จะมาเจออะไรคะลูกโรงพยาบาล จากนั้นก็จะมาเจอสถานีตำรวจ อ่าถึงจะถึงโรงเรียนใช่ไหมคะ เขาให้เด็กๆเนี่ย ระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยม สถานที่ที่น้องฝ้ายผ่านตามลำดับ ลำดับแรกจะต้องเป็นอะไรคะลูก ตลาด ลำดับที่สอง โรงพยาบาล ลำดับที่สามก็คือสถานีตำรวจนั่นเองอ่ะเรามาลองเรียงลำดับดูนะคะ อันดับแรกคืออะไรคะ ตลาด อันนี้ใช่ตลาดหรือเปล่า ไม่ใช่ เราต้องมาดูข้างล่าง ข้างล่างคือตลาดก่อน แล้วจะเป็นโรงพยาบาล ถูกต้อง แล้วก็เป็นสถานีตำรวจ เด็กๆเตรียมสีขึ้นมาเลยค่ะ ระบายลงในช่องนี้เลยนะคะลูก ไม่ยากเลยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่ง สำหรับกิจกรรมใบงานศิลปะของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานรูปภาพสายรุ้งขึ้นมา คุณครูมีตัวอย่างนะคะ รูปภาพสายรุ้งให้เด็กๆระบายสีตามตัวอย่างเลย อ่า ข้างบนสุดจะเป็นสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า และก็สีม่วงนั่นเอง ให้เด็กๆเตรียมสีตามที่คุณครูบอกมาเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็นำสีแดงระบายลงไปในแถบข้างบนสุด สีส้มรองลงมา สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า และสีสุดท้ายก็คือสีม่วงนั่นเอง เห็นไหมคะ เด็กๆลองไปฝึกทำเลยนะคะ ลูกไม่ยากเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมศิลปะของเราวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ